อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้เป็นใบรันนะครับ นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะที่ทำให้แมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรก ยิงในนาทีที่ 93 นะครับ ในแมตช์ที่เจอกับสโต๊กไหมถ้าผมจำไม่ผิด คนนี้ก็คือครับ Sergio Aguero กุนนะฮะนี่ฮะกองหน้าตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นขวัญใจของแฟนแมนซิตี้นะครับ ใบนี้มาจากพลินีวิซึมนะในปี 2021-22 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดและใบนี้ผมน่าจะเบรกมา ผมได้จากเบรกมาเลยละใบนี้สวยงาม Scholar Club นะนี่ครับ ใบนี้เป็นใบรันที่ต่ำอีกหนึ่งใบครับ เป็นใบรันทับ25ครับ 13/25ครับใบนี้นะ อ้าว20 21เนี่ยนี่นะครับ Sergio Aguero กุลนะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่ถือว่าสวยนะครับ เป็นใบที่สวยเลยนะครับนะ ก็ใบนี้อยู่ผมมาน่าจะ 2 ปีแล้วนะครับ เป็นนี้เบรกมานะครับก็สวยงามนะครับใบนี้นะสำหรับ Sergio Aguero กุลนะครับ ก็เป็นใบนี้มานานแล้ว อันนี้อาจจะเพิ่งทำคลิปมาลงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถือว่าเป็นใบน่าจะเป็นใบแรก ๆ ที่ผมได้ถือเลยนะครับ เป็นใบแรก ๆนะครับนี่นะฮะสวยงามมากนะครับ นี่นะ Scholar Club นะ Sergio Aguero กุลนะฮะกองหน้านะครับแมนซิตี้นะนี่ครับเป็นหนึ่งใบที่สวยนะครับนะสำหรับแฟนแมนซิตี้นี่ต้องมีเนาะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ลายเซ็นนะ อาจจะแบบไม่ได้มีลายเซ็นหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นใบรันต่ำเนาะแล้วก็ของพิซึมนะฮะสวยงามนะครับสำหรับ Sergio Aguero กุลใบนี้นะครับนี่นะครับก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ จะเป็นนักเตะคนไหนหรือจะเป็นใครนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ